I wanna meet you, I wanna kiss you. You are the only, only one I want to look at you. You look so bad, so cool. I feel into the trap, I want you to be mine. I wanna hold you, I wanna hug you. You are the only, only one I wanna touch you. Get close to me, my boy, my boo, my babe. Be my baby, baby. ขอกระซิบได้ไหม แค่อยากจะ say I love you เธอคือคนนั้น only one on my mind. ทำไมเธอทำมาเป็นที่รักของฉันไง ไม่ใช่ใครมาเธอกับฉันได้มองตา I feel alright เวลาที่เราได้ touch กัน I love you baby my baby baby. On the way with ฉันจะไปที่ไหนฉันจะไปฉันจะไปด้วยเธออยากได้อะไรฉันจะไปฉันจะไปด้วยที่อยากจะฮักที่อยากจะรักที่อยากจะฟันอะไรก็ซื้อมาเป็นของฉันจะได้เราเป็นฉันก็ซื้อให้เธออยากได้อะไรได้อะไรได้อะไรฉันนั้นไม่งั้นเปย์ฉันจะเปย์ฉันจะเปย์ขอมาดูว่างหรือเปล่าไปนะสักหน่อยดีไหมฉันขอเป็นคนแบบนั้นคนอย่างนั้นแล้วฉันก็ซื้อให้ เข้ามาใกล้อีกนิดขอกระซิบได้ไหม แค่อยากจะ say I love you เธอคือคนนั้น only one on my mind. Be my baby. ฉันก็บอกเธอแล้วไงอยู่กับฉันจะมีแต่ได้ I will pay for you everything ที่เธอชอบใจอย่างเดียวที่เธอต้องให้คือใจกับเธอจะไงให้ฉันได้มา Be my baby baby. ฉันก็บอกเธอแล้วไงอยู่กับฉันจะมีแต่ได้ I will pay for you everything ที่เธอชอบใจมีอย่างเดียวที่เธอต้องให้คือใจกับเธอจะไงให้ฉันได้มา On the way with me. ทำไมเธอทำมาเป็นที่รักของฉันไง ไม่ใช่ใครมาเธอกับฉันได้มองตา I feel alright เวลาที่เราได้ touch กัน I love you baby my baby baby. ทำไมเธอทำมาเป็นที่รักของฉันไง ไม่ใช่ใครมาเธอกับฉันได้มองตา I feel alright เวลาที่เราได้ touch กัน I love you baby my baby baby. On the way with me. ไปสนุกกับเพลงต่อไปกันเลยค่ะ One, two, three, let's go. เธอมาขโมยมุยมุยคนรอมันจะตุยตุยตุยเธอมาบอกมือมุยมุยแล้วเธอก็หายหัวปุย
เธอมาขโมยปุยปุยคนรอมันจะตุยตุยตุยเธอมาบอกมือปุยปุยแล้วเธอก็หายหัวปุย
ตอนแรกๆก็ดีอยู่นะ ทักไปแป๊บเดียวเธอก็ตอบละ คุยกันทั้งวันไม่ยอมอาบน้ำแต่เดี๋ยวนี้จะหายฉันต้องทักซ้ำกลับมาตอบกันก็แค่วันพระ กะจะพาไปกินหมูกระทะแต่เธอตอบช้าไม่มีตังค์ละเธอยังรักกันอยู่ไหมจ๊ะ
คิดถึงเธอจังตอนที่เธอไม่อยู่ใจไม่รักที่สักคนแต่มีสิ่งอยู่ขโมยใจไปบอกเลยมันไม่คูลเธอไม่ยอมตอบเลยทำไม่ไหวเพราะปู
ขโมยหัวจุย แล้วหายหัวปุย ทำได้ยังไงแต่ก่อนแค่ขาซ้ายเดี๋ยวตอนนี้ขาหมุน
เธอมาขโมยหัวใจ โดนเธอมาขโมยหัวใจ คุยกันสักพักแล้วคุย แล้วเธอก็หายหัวปุย
เธอมาขโมยหัวใจ โดนเธอมาขโมยหัวใจ เธอมาทำแบบนี้ได้ไง แล้วเธอก็หายไปขามุย
แล้วเธอก็หายไปขามุยเธอไม่ยอมตอบเสียเวลาคุย แล้วเธอก็หายไปขามุยเธอรู้แต่แบบนี้ก็คงไม่มาคุย
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ผมรอเธอรอมานานรอทุกวันหยุดตีสี่ตีห้านาฬิกาปลุกไม่เช็คฉันเพิ่งตอบมา
โชคไม่ดีครับเพราะมันดวงคุณเป็นคนไม่มีทรัพย์ความรักก็ขาดทุนเป็นคนไม่มีความรักแค่อยากให้เธอมาทักแต่เธอนั้นมาหายไปขามุย เธอขโมยหัวใจ แล้วหายหัวปุย ทำได้ยังไงแต่ก็แค่ขาแต่ตอนนี้ขามุย โดนเธอมาขโมยหัวใจ คุยกันสักพักแล้วตุย แล้วเธอก็หายหัวปุย
เธอมาขโมยหัวใจ โดนเธอมาขโมยหัวใจ เธอมาทำแบบนี้ได้ไง แล้วเธอก็หาย
พร้อมกันได้ไหมคะ
เธอมาขโมยหัวใจ โดนเธอมาขโมยหัวใจ คุยกันสักพักแล้วตุย แล้วเธอก็หายหัวปุย เธอมาข
โมยหัวใจ โปรดเธอมาขโมยหัวใจ
เธอมาทำแบบนี้ได้ไง
แล้วเธอก็หายไปคามุย
ขโมย มา dance กันต่อกันเลยค่ะ
ทำฉันไม่เหมือนเดิม ของฉัน ที่แข็งแข็ง กลายเป็นอ่อนไหว แค่เพียงได้เห็น เธอไปไม่เป็น ของฉัน ให้สับสน และหวั่นไหว จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอแค้นมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอย่าอยู่ช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ เธอใช่ไหม ที่เปลี่ยนฉันไป เธอก็หวั่นไหว พอไม่เจอ ก็คิดถึง จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอแค้นมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอย่าหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหม จังหวะนี้ฉันรักเธอ จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอแค้นมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่าง นี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ จังหวะนี้ฉันรักเธอ นี่แข่งนะ ผ่านมาอยู่เห็นกันประจำนี่มันยังไงนะ เมื่อเจอกันอีกแล้วทุกที ไม่เคยได้พูดคุยกันเลยจริงๆกับคนนี้แต่ทำไมในใจตอนนี้ดูแปลกไป เริ่มหา เจอกันอย่างนั้นอยู่เรื่อยไป บอกกันทีได้ไหม ว่าอาการแบบนี้เธอจะเรียกว่ายังไง เมื่อเวลาหัวใจมันสั่นไหวในทุกทีที่ได้มองตาเธอทำให้โลกนี้มันหยุดไปช้าๆช่วยบอกมา เนี่ยการรักใช่ไหม ไม่ค่อยได้คิดถึงใครๆมากมายขนาดนั้นแต่เมื่อเธอทำให้ฉันรู้ว่า ในวันที่เมฆดูมนมนหลอกลอยอยู่บนฟ้าแค่มีตัวเธอเดินเข้ามาก็สุขใจ เริ่มหา เมื่อไม่เจอกันเป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆไป บอกกันทีได้ไหม ว่าอาการแบบนี้เธอจะเรียกว่ายังไง เมื่อเวลาหัวใจมันสั่นไหวในทุกทีที่ได้มองตาเธอทำให้โลกนี้มันหยุดไปช้าๆช่วยบอกมา เนี่ยการรักใช่ไหม Is this love? Is this love?
ว่าการแบบนี้เป็นเธอจะเรียกว่ายังไง เมื่อเวลาหัวใจมันสั่นไหวในทุกทีที่ได้มองตาแค่เธอที่โลกนี้มันอยู่ไม่ใช่ฉันช่วยบอกมา เนี่ยการรักใช่ไหม Is this love? Is this love?
อะไรนะคะ เบอร์อะไรคะ เบอร์ 5ค่ะ
ก็คือ เออ รู้แล้ว ก็คือขอส่งใหม่ได้ไหมคะ
เอาไหม เอาใหม่เลยเหรอ
ทุกคนแกล้งๆทำเป็นยังไม่รู้ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงอะไร นะคะ จะบอกว่าใครที่ยังติดอยู่ในสถานะ friend zone นะคะ แล้วก็อยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน ก็ลองส่งเพลงนี้ไปแกล้งๆบอกเขาไกลๆดูนะคะ เพลงถัดไป More Than Friend ค่ะ
เราในทุกคืนวัน ที่เราทั้งสองได้ใกล้ชิดกัน ใจของฉันก็เริ่มสั่นๆข้างใน ทำไมต้องเป็นเช่นนี้ ที่ในบางทีข้างในหัวใจ นั้นก็เริ่มจะควบคุมไม่ไหว No How can I control this feeling inside? Or could you change the status to be mine? เธอให้เป็นมากกว่านั้น แต่ดีกว่าตอนนี้ไหมเพื่อนกัน ไม่ขอกันแล้วได้ไหม แต่ถ้าเธอไม่ได้คิดอะไร กับฉันมาตรงๆให้ฉันได้เข้าใจแต่ฉัน มันคิดไปกันกว่านี้ทุกที ที่สองเราได้จ้องตา รู้สึกมันฉันไม่ว่า เราควรจะเป็นมากกว่าเพื่อนกัน เวลาที่เธอมองมา เธอจะรู้ไหมในทุกเวลา มันก็เริ่มจะเดินช้าๆลงไป กับช่วงเวลาดีๆที่ในตอนนี้ ยังในหัวใจ นั้นก็เริ่มจะควบคุมไม่ไหว No. How can I control this feeling inside? Oh, could you change the status to be mine? จะให้เป็นมากกว่านั้น จะดีกว่าตอนนี้ไหมเพื่อนกัน ไม่ขอเป็นแล้วได้ไหม เธอไม่ได้คิดอะไร กับฉันมาตรงๆให้ฉันได้เข้าใจแต่ฉัน มันคิดไปกันกว่านี้ทุกที สองเราได้จ้องตา รู้สึกมันฉันไม่ว่า เราควรจะเป็นมากกว่าเพื่อนกัน จะให้เป็นมากกว่านั้น จะดีกว่าตอนนี้ไหมเพื่อนกัน ไม่ขอเป็นแล้วได้ไหม บอกกับฉันมาตรงๆให้ฉันได้เข้าใจ ฉัน มันคิดไปไกลกว่านี้ทุกที ที่สองเราได้จ้องตา เธอรู้สึกว่าฉันไม่ว่า เราควรจะเป็นมากกว่าเพื่อนกัน